เราต้องเท่าความแบบกันว่าในอุตสาหกรรมหนังไทยนะในปี2001หนึ่งมันจะมีหนังไทยทีว่าก็ให้กกระแสหนังแนวประมาณนี้นั่งคือหนังแนวห,หนังสั้นสเรื่องแล้วมามัดรวมเป็นเรื่องเดียวเทอม3ถ้าเปรียบเทียบกับภาคก่อนๆอ่าถเปรียบเทียบกับเทอม2องก็ได้ไม่ต้องคือจังไรหรอกเทอม3ามฮูสกว่าจะมีอย่างทีเล่นเวอร์กว่าเทอมสองอยู่แล้ว เออมันขังอยู่แล้วแล้ววันนี้ไม่ให้เป็นหนังเห็นหูเสวาเออมันแห้งแบบว่ามีอย่างที่ไนเขานี่อยากหู้หลายกว่านี่อ่าถ้าหากไปให้เป็นสปินออฟนะเฮ้ยจะดีน่องนี่จะดีนะ่าสนใจหนังตะกุลเนี่ยมันเป็นหนังตะกุลที่ต้องการหาความแปลกใหม่ให้กับคนเบิ่งอยู่ตลอดเวลามันบ่ได้เป็นหนังผีที่แบบว่าเฮ็ดตามขนมทมเนียมที่แบบว่าเฮ้ยเขาแล่นมีผีอย่างเดียวนี่แบบมันตลกโปกฮาลากามีอย่างหลากหลายอารมณ์มาสบายดีท่านผู้ชม เดี๋ยวทางบสูรการเฉลี่ยฟิล์มรีวิวอีกครั้งหนึ่งเซิงมอน,นี่เฮาจะมารีวิวแฟนชายหนังผีที่ถือว่าได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันเนาะเพราะวะ่ามีมาละสามภาคนั่นก็คือจัก,กรวาลหัวมหาหลัยผีในหัวมหาไรนั่นก็คือหนังเรื่องเทอมสามซึ่งไตระดับมาถึงภาคที่3แล้วเพราะว่าถ้าเรียงไทม์ไลน์อยู่นะตั้งแต่มหาหลัยสยองขวัญเนาะถ้ายไปยังบบฮูเทอมสองจนกระทั่งมาถึงเทอมสามนี่นะ รู้สึกว่าแฟนชายนี่เป็นแฟนชายที่มีฐานแฟนคลับโบได้แคะขบันแน่นแต่มีฐานแฟนคลับที่มากมันลกักกาย,ยอมหักปันได้ในเกณฑ์ที่ว่านั่งบบได้ดีนะเออนางตะกุ่นนี่นะโบไดถือว่าดีเลิศเลอประเสื้อสีไม่ใส่แต่เป็นนางผีที่ให้รสชาติใหม่ๆให้รสชาติให,าใหม่แบบที่ว่ามันจะมีการไตระดับที่อ่าแหกแบกแนวจะต่างผีทัท่วไปที่เราเคยเบิ่งมาเนาะแม้กระทั่งเทิมสามที่เฮาไปเบิ่งล่าสุดคือกันเราต้องเท่าความแบบกันว่าในอุตสาหกรรมหนังไทยไนะ ในปี2001มันก็มีหนังไทยที่วาก,ก็ใหเกเกสแสหนังแนวประมาณนี้นั่นคือหนังแนวหนังสันสามเรื่องแล้วม,มามัดรวมเป็นเรื่องเดียวนั่นก็นคือหนังเรื่องผีสามบาทพีสามบาทเป็นต้นตํำรับของหนังผีแนวนี้ซึ่งตอนนั้นหันเมนทางค่าย RS Films ละากา oy, on, นันึ่งโปรดิวโดยค่าย a า o n งเนอะซึ่งตอนนั้นหันหนังเรื่องพีสามบาทเป็นหนังผีที่มีกะกสเรักแบบว่าเป็นหนังผีสามเรื่องแล้ว มีสามละสามเรื่องนี่นะมันถึงห้องเฮียงเข้ามาเป็นเรื่องเดียวดังนั้นแหละมันจึงก่อให้เกิดเป็นกระแสหนังผีนะนี่จนถึงปัจจุบันเนาะนอกจากผีสามบาทแล้วเนาะในปีที่หนังใส่นะหนังนั้นก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายเนาะแล้วกปีต่อมาในปี .2 0 0 2ค่ายซามบุคคลฟิล์มก็ได้ปล่อยหนังผีเรื่องนึงซึ่งเป็นแนวคล้ายๆกับผีสามบาทก็เป็นสามเรื่องสามรสชาติเทกันแต่ว่าจะนําเอาสามภูมิกับสามประเทศมาง่วมกันกํากับใน3ตอนนั่นก็คือภูมิกับฮ่องกงภูมิกับไทยแล้วกับภูมิกับเกาหลีเนาะ แต่ถ้าใจแอนโทนิสว่าม้อนขังหรือว่าความเป็นบรรยากาศนางผีแท้ๆนะฮุส่วัวจะเป็นเลิกที่สองซึ่งกำกับโดยอุยนนซีหันเรื่องนั้นฮุสตัวมันให้บรรยากาศาความเป็นตะยา่านดีเพราะว่ามันเ่าเอาเอาตำนานที่ว่าเป็นเรื่องของหุนละครเล็กหุนละครที่พป็เจ้าเซิร์่นะเออนำมาเล่าแล้วผสมประสานีอย่างหลายอย่างจึงก่อให้เกิดมาเป็นตอนที่สองหันเฮาเซอร์ทีฮาว่ามันมันก็มีส่วนค่ายคือกับเทอมสามที่เฮากำลังจะเ่าต่อไปนี่แหละ ตั้งแต่คาหนังผีสามบาทละกาอารมณ์อาธานาคาตออกสายนะมันก็เป็นการจะว่าเหตุให้หนังผีแนวเนี่สามเรื่องนะมันแตกสระนาโมมาจนถึงปัจจุบันเนาะว่าจะเป็นซีแพ่ง5แพ่งตีสามตีสามทีวีดีตีสามอัปเตอร์ช็อคมันก็มีหลากหลายสามเรื่องห้าเรื่องสีเรื่องกับวันไปเก้าเรื่องก็ยังมีเออหนังผีแบบเป็นสั้นๆเก้าเรื่องเขาคือว่าพาชวนเวลาใดมามาเล่าเรื่องนะให้มันแบบว่าให้คนเบื่องสามารถเข้าใจได้อื อันนี้เขาก็เท่าความไปแต่ก็สิบาบอลนอกประเด็นหลายเนาะมาเข้าในประเด็นกันเทอมสามถ้าเปรียบเทียบกับภาคก่อนๆอ่าจะเปรียบเทียบกับเทอมสองไว้แล้วเพต้องคือจังไรเนอกเทอมสามฮู้สกว่าจะมีอย่างทีเล่นเวอร์กว่าเทอมสองอยู่แล้วลากาดีขึ้นหน,หนิดนึงอ่าดีขึ้นหน,หนิดนึงดีขึ้น,หน,หนิดนึงเพราะว่าหนังมันจะสามตอนสามรสชาติถึงเก่าแต่ว่ามันไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่ว่าสอดคล้องกันเพราะปันไต่ซึ่งเราจะรีวิวหรือวิเคราะห์หรือ ให้คําแนะนําดีแล้วบดีปปาปนกันไปเขาจะไม่เป็นบบนั้นเขาจะเป็นพาดไปตอนนี้เป็นแบบไปตอนนั่นเป็นแบนไปตอนนี้เป็นแบบไรเขาจะเปนแบบนั้นเนาะแต่ถ้าฟังรีวิวเลยตอนทาอิตนี่เลยนั่นก็คือตอนื้อว่าขบวนเฮขบวนเฮเป็นตอนที่รุ้สึกว่าไตระดับขึ้นราคา ตำนานในห้องเฮียนอยู่แต่ว่าไม่เป็นตำนานที่มันเบ้าเรื่องเจ้าขุนมุนนายเจ้าหนอกเจ้านางอย่างเงี้งนะมันเบ้าถึงเรื่องในพราานะธาตดีอ่าเซิงสเกลมันนี่ก็จะดูดีกว่าสองเรื่องอ่านะแล้วบัดนี้นี่เคมีของนักสแสดงที่ว่ามันเลยในหนังเลยนะเออมันมีความลงตัวแล้วกับมีความเข้ากันในเวลาเดียวเนาะเพราะว่าแมนอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าหนังมันเป็นแต่ย่านเนาะแต่มันก็นยังมีความปนตลกความแบบว่าเป็นธรรมชาติของนักสแสดงอยู่แล้วเพราะว่านักสแสดงสองคนนี้ลลวนแต่จะเป็นคนอีสานแต่ ในเรื่องอ่ะสองคนนี้ต้องมาเฮียในห้วงมหาลัยเสียงใหม่แต่ว่าเป็นคนอีสานซึ่งเขาคู้สึกว่าเออมันมียินเสน่ห์อย่างใ่านที่รู้สึกว่ามันไหลไปได้ไหลไปเรื่อยได้ไหลไปเรื่อยให้นี่ไปถึงว่าไหลแบบที่ว่าออาเฮาเอนจอยแล้วกาเฮาแบบว่าเออเอ็นเตอร์เทนกับสองคนนี้เพราะว่าเคมีมันมันลงล็อกกันอืมาว่าถึงพาร์ทเรื่องของผีผีในตอนทําีน่ะรุ้สซึกว่าเฮ้ยมันมีความเล่นใหญ่เล่นใหญ่แต่ว่ามันมีสเกลทีดูดีอ่า สกเกลดีๆแล้วก็เป็นต่ย่านบวกกับเสียงเพลงประกอบห้องหนังเราให็นแู้วึกว่ามันมีบรรยากาศความเป็นแบบล้านนาบรรยากาศแบบว่าให้ฟีลแบบนาง,งนักนิดนึงอ่าแต่ว่าข้อเสียของหนังในวลาเทศกันข้อเสียของหนังนีกามีเนาะนั่นก็คือหนังบ่มีนาทีเราเนื้อเรื่องที่เพียงพออืมเฮาก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นหนังสั้นมันต้องเราในเวลาที่แบบว่าสั้นกว่าหนังยาวทัวๆไปแต่ว่าถ้าหากว่าหนังเรื่องนี้น่ะ ตอนขบวนแเฮนะไม่ให้เป็นสปินออฟเป็นอะไรห้นเซอราจะเห็นได้ดีรากาจะมีอย่างที่สามารถเล่าตอนยอดไปได้หลายกว่านี้เพราะว่าตำนานมันน่าสนใจเพราะว่าหุ้รูซสึกวาตำนานตัวนี้เนี่ยมันสร้างไปจากเรื่องจริงเลยมันมีเรื่องจริงมันมีประวัติของมันซึ่งแอดกับมูนดอกแต่ว่ามูแนะนํามาว่าเออมันมีประวัติความเป็นมาของมันเป็นใดนะก็เลยว่าเออมาในเรื่องฮันบิ่ถือว่าเอาประวัติเรื่องเทมาถือว่าดูดีก็มูในบรรดาสองเรื่องเออในบรรดาสามเรื่องที่ว่า อยู่น้ากันอยู่นะเพราะว่าที่ต่อทมิตมันน่าสนใจเพราะว่ามันมีประวัติที่ว่าเออมันขังอยู่แล้วแล้ววันนี้ไม่ให้เป็นหนังหูเสว่าเออมันแห้งแบบว่ามีอย่างที่ได้เขานี่อยากหู้หลายกว่านี่ถ้าหากไปให้เปน็นสะปินออฟนะเฮ้ยจะดีเรื่องนี้จะดีนะ่าสนใจเรื่องที่สองมานั่นก็คือเรื่องพี่เทคพี่เทคกันมาน่าจะหมายถึงพี่เทคแคร์รุ่นน้องแหม่นเดีเพราะว่ามันเล่าถึงเรื่องอ่ะ รุ่นอายที่ว่าตอนรับรุ่นน้องมีกิจ,จกรรมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโหดเนาะซึ่งในหัวมหาเลยไทยเห็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบสั้นเพราะวา่าเขาเบ่งจากข่าวจนอย่างแต่บ้านเท่านี้บ่ค่อยมีเนาะเป็นแบบวา่ารุ่นอายถีอแบบว่าตอนหับน้องไม่แบบแพงเฮเหมือนอาไรสิบบ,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 บ่ค่อยบ่ค่อยมีอ่าตอนพี่เท็นี่เป็นตอนที่รู้สึกว่าบ่มักสุดเลยที่บอกในสามเรื่องนี่บ่มักสุดเพราะว่าไปทั้งในกับว่าไปเ้ยซิเป็นพีโยคะกับ่แมนซิเป็น ถ้านอตดีนิวตอนท้ายกับโบแมนสิเป็นพีโนคิโอแบบไอซีแบบมันกับโบแมนนะก็เลยแบบว่าเออถอนนี่มันมึงคืออยียงกันแท้ป่ะเออมึงต้องการนําเสนออย่างกันแท้มึงมีแบบประเด็นตั้งรักของมึงมึงต้องการนําเสนออย่างกันแท้มึงต้องการที่จะพีเส้นอยียงกันแท่ซซิงรู้สึกว่าเบิ่งแล้วงงอะ่ะอืมพอขึ้นหาเรื่องหนึ่งได้เทอม2มสองภาคก้อนหน้านี่กันตอนที่สอง กาคค่ายๆทำน้องแบบสิเออค่ายๆทำน้องแบบสิแบบมึงสิเป็ีนอย่างกันแท้ปะมึงสิเป็นซอมบี้หรือมึงสิเป็นแบบผีแบบมาลอกก็แก๊กแบบหักกระดูกหักคอหักกระดูกเหมือนสิวะก็เลยแบบว่าเอองงอ่ะอือเบิ่แล้รงเสื้อแบบตั้งนี้ตั้งนี้ใจบ้งแล้วแบบโดนลำคาญนิดนึงไยนะเออแล้ววันนี้นี่มันก็ให้ฟีลแบบหนังวายนิดนึงเออเป็นหนังครูจิ้นไม้นิดนึงแต่มันก็บเป็นแบบมีร่าแบบว่าเลิฟซีเมี่งวแต่เข้าหมายว่าแบบ มันคือฟิวแบบเบิ้งหนังไว้หนังซีรีส์ไว้กับโบเคยเบิ้งได้แต่ว่าเบิ้งจากคินอายมันแล้วห่นะเออก็น่าจ,จะถือใจวัยรุ่นที่แบบว่าในยุคนี้มัง้งส่วตัวแล้วตอนที่สองนี่บบป่านไดอืมแล้วก็เกยวงานสร้างของมันนี่ถือว่าอ่าเฮ็ดดูด,ดีกว่าสองเรื่องอ่าสองเรื่องทับยศละกะันเรื่องที่สามเรื่องทางทายเพราะมันมีเรื่องของซีจีเข้ามาเนาะมันจะมีอย่างที่เลนเบอร์มีซีจีมี CG, ม special effect อีอย่างที่แบบว่าปานโกดไรเดอร์เออเขาเบิรงออะปานโกตไรเดอร์เลยเนาะเบิรงเราคึ้นสุดว่ะอย่างวะประมาณนี้อืตอนที่สองก็เป็นประมาณนั้ตอนที่สามบบนี้ตอนที่สามเนี่ยเ,เป็นโทนตลกเป็นโทนตลกเป็นหนังพีผสมตลกเท mm hmm. ่าอิลีนี่คั้นี้ทำเนียบโคงการที่ว่านังพีมาเป็นแนวตลกได้นะมันเทิมสามมันได้เป็นเรื่องแรกเท่าน,นัืนมันได้ฮับอินธีพลมาจากหนังเรื่องห้าแพ่ง ต่อสุดท้ายเนาะคน้นกล่องค้นกลางเฮ้ยเมนแล้วคน้นกล่องค้นกลางก็ใช่เมเอ็มฐานวามุกอ่ะตะลกกว่าภาคเทมสองบอต่อสุดท้ายอะ่ตะตลกแต่มันบอทรองผลต่อแอดไปเลยแอดบกคลิกกับมุกมันเนาะมันไปได้เรื่อยๆมุกมันว่าไงตอนที่สามน,นะไปได้เรื่อยๆถ้าเปรียบเทียบกับเทอมสองอะ่ะตัวนั้นฮะบกเข้ากันเลยเนาะสถานการณ์กับมุกกับดนตรีประกอบเพลงประกอบเพลงกบกเข้ากันเลยแต่ตัวนี้เนี่ย ทุกอย่างมันมีความลงโตตอนที่สามนี่เฮาสังเกตได้ทีเฮาว่าว่าลงโตนะคือมุกในหนังนะตอนที่สามนะมันเล่นกับคนเบืงในหงได้อืคนเบืงในหงตอนนั้นเบิงแับแอดนะหัวมาได้ในมุกนะแต่แอดผู้เดียวบบหัวเออกูก็งวลือกันมุกนั้นข้างกับแบบกับหัวกูยังบางเคยแบบเขาคนเสน้นบเส้นตื้นในมุกของพาร์ทตอนสุดท้ายนี่ที่บอกอมันเรียกว่าบบคอยนั่นปได้ ตอนที่สมนี่ให้คราบันเทิงถามว่าเป็นแต่ย่านโบก,กับบ่ได้เป็นแต่ย่านแต่ถ้าว่าสรุปรวมแล้วอะ่ะเทอมสามมาในห้องไม่หนีคงซึ้ว่าจาะมีอย่างที่เล่นใหญ่กว่าภาคก่อนอยู่แล้วเพราะว่าหนังตะกุลเนี่ยมันเป็นหนังตะกุลที่ต้องการหาความแปลกใหม่ให้กับคนเบิ่งอยู่ตลอดเวลามันบ่ได้เป็นหนังผีที่แบบว่าเฮ็ดตามขนทมทำเนียงที่แบบว่าเฮ้ยเขาแล่นหนีผีอย่างเดียวนี่แบบมันตลกโปกฮาละกามีอย่างหลากหลายอารมณ์แต่ถ้าใช่ามาที่สุดแต่เป็นตอนที่หนึ่งอตอนที่หนึ่ง ตอนนะขบวนแห่เต็มซิปเนาะให้ไปประมาณ6ซึ่งเขาเสื้อวาหนังแฟนชายพวกนี้จะมีต่อไปเพราะว่าเบิ้งจากหลายได้แล้วของเสื้อวานนายทืนอาจจะจบถงเฮ็ดอีกอเพราะว่าหนังนันเนี้ยไมันกิ้ล้ายคืหอห่อจะแตกแหละมีคนหังเออม,มีคนหักหล้วก็ต้องมีคนสั่งเนาะเพราะวา่ามันไม่ได้เป็นจักรวาลหรือตระกูลหนังที่แบบว่า คนหมักร้อยแล้วก็คนเราบม่ได้หักร้อยคือขึ้กลางกลางแต่มันก็นยังมีฐานแฟนคลับที่ว่าต้นหับมันเสมอเนาะเพราะเขาเบิ่งจากโฮงแล้วก็เบิ่งจากไรายได้ของอย่างแล้วก็ฮู้ซึกว่าไปได้ต่ออืมนี่แหละก็คือการรีวิวของเฮาเป็นประมาณนี้รากาเฮาก็ขอขอบใจเมเจอร์ซีนิเพกนาะที่วทรัพย์ส่วนจิปเฮาในมื้อนี้แต่ว่าหนังสองเรื่องก่อนหน้านี้นะที่แอดเบ้าไปทุกคนคอยไปเบิร์กตอหนังพีสามบาทรากา อารมณ์อาถรรพ์อาฆาตนี่ควรไปเบิง่งเพราะว่ามันจะให้บรรยากาศที่ว่าหนังผีแนวเนี่ยทานคิดว่าเทอมสามนี่เป็นตะย่านเนาะสำหรับทานถทานไปบ่มพวกนั้นเองจะเป็นแต่ย่านกว่าเพราะว่ามันให้บรรยากาศมันให้มีอย่างหลายหลายอย่างเด้อที่ว่านหนังผียุคปัจจุบันเนี่ยเสิร์ฟให้เราบ่ได้อ่ะแต่ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปเราจะรีวิวหนังเรื่องใดเนาะเดี๋ยวตัวนี้หากัดเบิ่งหนังแล้วเราก็อาร์ตคลิปเนาะเขาหากัดรีวนเกมกระม,มูอหอแล้วหลกักฐานเราอาร์ตแยกต่อจนฮอด หนึ่งโมงสี่สิบสี่ก็เป็นตอนเช้าแล้วของวันที่สิบเนาะแต่ขอตัวลาไปก่อนแต่ถ้าเบิง์าบาจะมีหนังเรื่องไหนมันรีวิวให้ท่านฟังอีกอืมอาจจะยิบเอาหนังเกามาเบ้าก็ได้อืมน,น่าสนใจหนังเกาโอเคแต่ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี